ควบคุมเออใช่
เอาไหม
อ่ะครับพี่น้องจุดควบคุมก่อนขึ้นเนินเขาช้างร้องครับผมเออบ้าโน่ บ้าโน่ใส่เกียร์พิเศษขึ้นเลยนะพี่น้อง ใส่เกียร์พิเศษขึ้นเลย เพราะว่ารถเขามันมาหนัก กะสิค่อยๆขึ้นนี่นะพี่น้องเขาไม่ต้องประมาท <laughs> เออ เออสิค่อยๆขึ้นอันดับแรก ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนแล้วก็ให้เดินทางปลอดภัยครับพี่น้องเพราะว่าเขามาครั้งแรก เขาขึ้นเกียร์พิเศษเลย บ่ต้องนึงหรอกพิเศษขึ้นเลยตัวซี่เลยนี่พี่น้องอ่า เพราะว่าเพื่อความบ่ประมาททางล้างเนาะทีมงานรถคอกให้เพิ่นขึ้นไปสุดๆก่อนบ่าวโน่ก็สิค่อยๆขึ้นนี่แหละ บ่รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหนแต่ว่าเพิ่นว่าเขานี่ สูงมาก อ่าครับผมเนินช้างร้องพุ่นทีมงานบรรยากาศข้างล่างพุ่นนะ อ่าทีมงานมันกำลังติดตามมา แล้วก็ขึ้นพิเศษเลยแหละ ไป ส่วนรถเสียปองปิดท้ายนะครับรถเสียปองปิดท้าย ระยะทางเขานี่ประมาณสองสามโลท่านเพิ่นว่านะ เนินเขาช้างร้องบาวโนก็บ่เคยขึ้นหรอกครับพี่น้องครั้งแรก ต้องกับคอยลากเกียร์หนึ่งไปนี่แหละ คอยลากเกียร์หนึ่งไป เฮ้ยบ่แม่นเกียร์หนึ่งนี่เกียร์พิเศษ เขาค่อยๆไต่ขึ้นต้นหน่อยต้นหน่อยต้นหน่อยขึ้นเลยแหละ มันคือสั้นเนี่ยมันสั้นไม่ดีถึง ว่ามันเหี่ยวเฮียเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่แดงว่าสั้นไม่ดี ว่าใส่ให้เราเขียนชื่อเนี่ย นะ หาเปลี่ยนเกียร์มันขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
พูดถึงการขึ้นหนึ่งแม่ แม่เขาเปลี่ยนเกียร์บางนี่ก็เปลี่ยนไปอยู่นี่
แต่สับเกียร์ลงบ่ได้ไง
นะ
บ่รู้ไงเพราะว่าเราบ่ได้ชินทางเราบ่เคยมาไง
นะ
เราก็บ่รู้ไงว่ามัน สมมุติว่าสับตรงนี้แล้วไปขึ้นข้างหน้าบ่รู้ว่ามันขึ้นสูงบ่ การมันขึ้นเลน slope น่ะมันก็ได้ไง
เดี๋ยวเขาคอยขึ้นกันแล้วกัน
นี่มันไฟมันขึ้นอยู่แสดงว่ามันขึ้นข้างหน้า
นะ
มันขึ้นไปอีกหรือเปล่า ตรงนี้รับได้แต่ว่าข้างคันข้างหน้าขึ้นนะ
พิเศษกับพิเศษแล้ว ค่อยๆไปเอา ค่อยก็หน่อยก็หน่อยไปรถ
ถ้ารถกระบะคอกเขาเจ้าก็ยังมาจอดเลย
จอดแล้วมันเขาเจ้าทางไหมที่เขาเจ้าจอดนอนนั่นคือนี่
อ่า
ว่าถ้าสิ่งสำคัญตอนนี้ ห้ามถอนเกียร์เป็นเด็ดขาด โอ้สั้นดีว่ะ
สั้นดิ
ฮะ
มันขึ้นไปอีกเรื่อยๆไง
ฮะ
ถ้าทางเขาเจ้าสิบอกว่าห้ามถอนเกียร์ติ ไปใส่
โอ้ยบางอย่างสั้นเลยกล้องจับดีว่ะ เก็บบรรยากาศดีๆนะ โอ้บางอย่างสั้นเลยพี่น้อง
สิให้เก็บไปใส่อยู่ในรถ
ฮะ
สิให้เก็บไปเลย
ยางสั้นเลย
มันคอยสั้นขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ฮะ
นี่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 มองนี่เนินขึ้นสั้นเห็นปะ
ไหน
นี่มองที่เขาเจ้าลงมาเมื่อกี้เนี่ยมองมองรถกับ
แม่งขึ้นลงตกขึ้นได้พี่น้อง
เออมันขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นเราอะ ว่าขึ้นมาเนื่อนๆเราโค้งพับเลย โอ้ยมีฟังนี่เบิ่งเลย
มีนาเขาเจ้า
แต่ว่าบาโนใส่พิเศษขึ้นนะ อย่างสั้น
เออ แม่นมันสั้น พอเขาเจ้าบอกใส่เกียร์พิเศษ เกียร์
พวกน่ะ
เพราะว่ามันมันสีสั้นขึ้นไปเรื่อยๆไง
มันย่างสั้นเลยว่ะ
จริงไฟข้างหลัง
ฮะ
จะดูเลย
เห็นป่ะ ขับรถมาเจ็ดปีเพิ่งที่เคยได้ใส่เกียร์พิเศษเพราะว่าปกติก็เคยถึงมากมากถึงเขาจังเกียร์ครับปกติเรียนแต่ทางเรียบแถวบ้านหมดละ แถว ชลบุรีหมดละอ่าทางเรียบอย่างเดียวถึงเขาแบบนี้อันนี้เป็นเที่ยแรกบ้าวหนูก็รู้ว่า เขาจุดนี้นะมันเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าใส่หนึ่งหรือว่าใส่พิเศษขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวโน่ลากพิเศษขึ้นเลย อ่าลากเกียร์พิเศษขึ้นนะครับตอนนี้นะ เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเขาเจ้าบอกว่าหนึ่งก็ขึ้นได้แหละแต่ว่าบ่าวโน่ก็แน่ใจนะครับ พิเศษเลยถ้าพิเศษขึ้นได้แน่ๆครับพิเศษอาจจะขึ้นได้ มาตรฐานประสบการณ์ ประสบการณ์บ่มี มาไปเลย
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนด กรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบสีเขียว
อยู่แล้ว
หลุมเด้นี่
มาตรฐานมาตรฐาน ต้องก่อนครับก่อน
เออเอา
อันนี้ก็ บรรยากาศ อ่าอันนี้บรรยากาศกล้อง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 ในรถนะครับกล้องหน้ากล้องหลังพี่น้อง บรรยากาศข้างหน้าข้างหลัง มันน่าจะลากเกียร์หนึ่งไปอยู่หรือเปล่า
ก็รู้ไงก็เขาบ่เคยขึ้นไง
แล้วเขาลองสับเกียร์หนึ่งมา แต่ว่าถ้าจะว่ามันขึ้นได้ไงเกียร์หนึ่งไงเดี๋ยวเพราะว่ามันเหมือนตรงเนินมาแล้ว แม่ก็จะเอามาจอดอยู่นี่อีก บางหันมันเนินมากค่ะเจ้าเขาก็จะมาจอดที่อย่างนี้อีก
จอดพักหรือเปล่า
นะ
ไม่รู้
ใช่ว่ามันถึงฟุตแล้วแล้วมันก็ลงอยู่ว่ะ
มันจะโลสองเหรอข้างหน้าโล่งหรือเปล่านั่นนะ
ก็จากแล้ว นะ
ข้างหน้าโล่งหรือเปล่านั่นแมน พัก แมน
แม่บอก
เออคิดว่ามึงนี่โล่งนั่นดิ
ลงเขาแสดง
ทางลงเนินเขา
แต่แสดงว่าคืนนี้แค่นี้
เออขึ้นประมาณนี้ นี่เขาเจ้าสีลงเขาเจ้าเลยจอดพักนะ
แล้วก็ก็ลงเกียร์หนึ่งก็แล้วกัน เอาเดี๋ยวเขาลงเกียร์หนึ่งก็แล้วกันครับลงเกียร์หนึ่งไปอยู่ ต้องไปปล่อยลงหรอ ฟังคุณก็เป็นรถเปล่านะรถเปล่าสวนออกมานะครับผม รถเปล่าสวนออกมา นาที่ขึ้นเขามีแค่นี้นะครับผมอันนี้น่าจะลงนะแต่ว่าเขาค่อยๆลงเอา เมื่อกี้เนี่ยจะมามันไกลกว่าเลย
จี พี เอส ของแฟนของหนูอะเนาะ
อันนี้ทีมงานเพิ่นกะ ขึ้นเขามาแล้วเพิ่นกะมาจอดพักรถนะครับ เพิ่นแต่ทีมงานสายจวด มือใหม่มือใหม่
ใส่เกียร์หนึ่งลงเหรอ
นะ
ใส่เกียร์หนึ่งลงดิ
ยังก่อน
มันสั้นอยู่เด็
เดี๋ยวฟังเขาลงเกียร์หนึ่ง เอาไปไฟลง มันลงไปว่าไป แล้วว่าเกียร์หนึ่งลงมันกับว่าเท่าไหร่แล้วเขากับคอยลง ใกล้หอดไป นี่อีกจักโล
สิบสามเอ้ยก็สี่กิโล
เขาคอยลงออกก็ถือว่าเท่าไหร่แล้ว
ตัดหญ้าข้างทาง
อันนี้ก็ลงครับผมเมื่อกี้ขึ้นเขากะ สั้นพอสมควรอยู่แต่ว่า เขาก็บ่ประมาทมันมันก็ขึ้นบ่ยากครับพี่น้อง เขาบ่ประมาทมันก็ขึ้นบ่ยากเพราะว่าเขาไล่พิเศษขึ้นมาเรื่อยๆไงเพราะว่าเขาบ่ เขาเขาบ่ฟ้าวตอนนี้มันก็ลงแล้วแหละ ลงแล้วเขาก็ใส่หนึ่งลงเขาก็ ค่อยๆลงครับค่อยๆลง อันบ่ประมาทมันก็ บ่ไปอันตรายหรอก ค่อยๆลงเอา บ้าหนูก็ค่อยข้ามต้นหน่อยต้นหน่อยลง หนทางลงมันก็แล่นหลวดๆไปอยู่ แต่ว่าเขาค่อยๆเอา บางหันก็ยังเหม็นเลย มันเห็นนะ
หืม
มันเห็นตรงนี้นะ เขากดชอบเบรกซอยนะครับ อานาก็สั้นโบราทิ้งนิ่งอยู่โบรา มันเหมือนไปนี่
อ๋อ
มันมีแค่นี้ดีบางหัน มาตรฐาน นะครับผมตอนนี้ครับบรรยากาศโล่งเขากับที่ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศโล่งเขากับที่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวคลิปหน้าบ้าวโนไทยเมืองไม้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าบ้าวโนไทยเมืองไม้อันนี้โล่งเขาแหละครับประมาณนี้แหละเขาที่ชั้นที่สุดนะครับผมนะประมาณนี้แหละ แต่ว่าเขากับว่าประมาทครับผม เขากับว่าประมาทมันขึ้นอีกหรือเปล่านะ
อ่าแม่น
ฮะ
ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงสอง เอาพอแล้วนี่
ไม่รู้ว่ามันลงแล้วมันขึ้นอีกหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเขาเขาหนึ่งไปเลยประมาณหนึ่งหนึ่งขึ้นได้ เชื่อนฟังที่ไหนวะ ไปไหนเลย